สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องละออชีวิตบ้านๆ คือเก่าคือเดิมจ้า มื้อนี้พามาซุปมะเขือเนาะพี่น้อง ต้มผัก ต้มผักกินกับซุปมะเขือ กะหล่ำปีกับผักคะน้าจ้ะ ต้มผักก่อนแล้วก็จั่งมาต้มมะเขือเนาะ เพราะว่านึ่งข้าวสุก นึ่งข้าวสุกแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อเลยพี่น้อง ถ่านเฮาเหลือหลายเนาะ เหลือจากนึ่งข้าวเนาะ ต้มผักเสร็จแล้วก็สิมาต้มมะเขือเด้พี่น้อง มะเขือนี่ของยายละออนี่สิผ่าเนาะพี่น้อง ผ่าหน่วยมะเขือนะ เพราะว่าเฮาต้มมะเขือเนี่ยสิใส่น้ำปลาร้าเนาะ ถ้าน้ำปลาร้ามันเข้าไปในมะเขือมันก็สินัวเนาะพี่น้อง ความนัวของปลาร้าเข้าไปอยู่ในเนื้อมะเขือ ต้มไปเรื่อยๆ นะพี่น้อง ต้มให้สุก ต้มมะเขือ พากินซุปมะเขือเด้ มื้อนี้โดนแล้วไม่ได้กินเนาะ <coughs> ก็แล้วแต่ละวะเนาะ สูตรใครก็สูตรใครเนาะ นี่เสิร์ฟน้ำปลาร้าได้นะพี่น้อง บาดนี้ก็สิมาคั่วพริกเด้ มันต้มมะเขือสุกแล้ว พริกกระเทียมหอม ซุปพริก พริกสด ฮ้อนฮ้อนเนาะพี่น้อง อากาศก็ได้ มากินนำกันเด้อจ้ะ ซุปมะเขือมากินด้วยกัน มืดเนาะพี่น้อง มันสิมีความมืดเด้นี่ มันอยู่หลังบ้านเนาะ บ่มีไฟ คั่วพริกแล้วย่างปลาทูได้บัดนี้พี่น้อง ขณะที่ถ่านยังเนาะ เราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ เอาปลาทูมาปิ้งพร้อม ก็มาตำได้ พริกสุกแล้ว มาตำ มันก็ของก็เฮ็ดง่ายๆ นะเนาะพี่น้อง บางคนก็ โอ๊ย ขี้คร้านหั่นว่ะ บางทีนะ เฮาเฮ็ด เฮาซุบไปวัดนี่ อุ้ย ได้กินซุปมะเขือแล้วมื้อนี้ เพราะว่ามันก็เป็นของง่ายๆ แต่ว่าก็มี ก็ว่าง่ายก็ง่าย ว่ายากก็ยากเนาะ แล้วแต่ ใส่มะเขือลงไป เน็ตก็วูบวาบวูบวาบอยู่ ตำให้มะเขือพอแหละนี่แหละพี่น้อง ไม่ได้เอาแบบละเอียดดอกเนาะ มีมัก ยายละออมีมัก ก็แล้วแต่คนมักเนาะ บางคนก็มักตำแบบมุ่นๆ บางคนก็ตำเสื้อปลาป่นปลาพร้อม อันนี้มีแต่มะเขือล้วนๆ พี่น้อง แล้วก็ตำมีละเอียดพร้อม เพราะว่ามันจั่งแซ่บนะ สูตรใครสูตรมัน ชอบใครชอบมันเนาะ แล้วก็สูตรใดสูตรใดก็เป็นซุปมะเขือคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง ส่วนผงนัวลงไป น้ำปลาร้าลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ยั่วเลยบัดนี้พี่น้อง ยั่ว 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 เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาไปกินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวนึ่งฮ้อนๆ แบบนี้เนาะ กับผักลวกเนาะ กะหล่ำปลีกับผักคะน้าลวก โอ้ย คลื่นข้อยก็แต่แม่นเนาะ เน็ตข้อยก็ได้ เน็ตข้อยก็วูบๆ วาบๆ อยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามรับชมช่องละออชีวิตบ้านๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย